เอามาครับอันนี้ไซส์สิบแปดยี่สิบสองนะครับไซส์สิบแปดยี่สิบสองกระโดดโดดดิ้นดิ้นเลยครับ สิบแปดยี่สิบสองสวยปิ๊งปิ๊งโดดโดดดิ้นดิ้นครับอ่าหนึ่งโลนะครับหนึ่งโลมานับเลย ไซส์สิบแปดยี่สิบสอง สอง สี่ หกแปดสิบสองสี่สิบหกแปด ยี่สิบยี่สิบเอ็ดตัวนะครับครับอันนี้ไซส์สามสิบสามห้านะครับไซส์สามสิบสามห้ามาตักนับเลย อ่าหนึ่งโลนะครับหนึ่งโลไซส์สามสิบสามห้าหนึ่งโลมาครับมานับเลย สอง สี่ หกแปดสิบสองสี่หกแปดสี่สองสี่หกสี่แปดสามสามสี่หกสามแปดนะครับไซส์สามสิบสามห้านับได้สามสิบแปดตัวนะครับลูกค้ามาครับอันนี้ไซส์สามห้าสี่สิบนะครับไซส์สามห้าสี่สิบสวยๆเลยครับ อ่าหนึ่งโลนะครับหนึ่งโล หนึ่งโลมานับเลยไซส์สามห้าสี่สิบหนึ่งโล สอง สี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่หกแปดยี่สิบสองยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสามแปดสี่สิบนะครับไซส์สามห้าสี่สิบนับได้สี่สิบตัวนะครับลูกค้าอ่าหนึ่งโลนะครับไซส์สี่สิบสี่ห้าหนึ่งโลมานับเลย ครับอันนี้ไซส์ยี่ห้าสามสิบนะครับไซส์ยี่ห้าสามสิบ สวยๆโดดๆดิ้นๆเลยครับ อ่าหนึ่งโลนะครับหนึ่งโลไซส์ยี่ห้าสามสิบหนึ่งโลนะครับมานับเลย สองสี่ หกแปดสิบสองสี่หกแปดยี่สิบยี่สองยี่สี่ยี่หกยี่แปดยี่เก้าตัวนะครับไซส์ยี่ห้าสามสิบนับได้ยี่สิบเก้าตัวนะครับลูกค้า
ทุกวันกุ้งตัวใหญ่ไหม สำคัญที่นี่เลยจ้า